เอาละค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับมีบู Channel ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Livetopia นะคะ นี่เลยเกม Livetopia เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลย อย่างแรกคือไปกดที่บ้านก่อนเนาะเพราะมีบ้านใหม่มาเพียบเลย ที่พี่ไม่ได้ ดู ซึ่งมันมีแต่บ้านใหม่ทั้งนั้น เดี๋ยวเราก็จะมาทำหาที่ลับของบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ นี่เลยทุกคนก็จะเป็นบ้านสีชมพู เป็นบ้านสีชมพูที่พี่ข้างเองนะคะ ให้เราขึ้นไปชั้นบนเลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ห้องสีเหลือง แล้วก็กดบนนั้นนะ ที่จริงของทุกคนนั้นจะเป็นห้องประมาณว่าเหมือนจะเป็นห้องสีส้มเนาะ แต่พี่เปลี่ยนสี ส่วนมันก็มีดนตรีอะไรมาแปลกใหม่มากๆ มันจะมีแบบว่า เรียกดนตรีมันต้องใช้ VIP อ่ะทุกคน แล้วเราก็จะมากดตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะลงไปลิฟต์ชั้นล่างกันเนาะ ลงก่อน ลงไม่ได้อ่ะทุกคน นี่ไงลงได้แล้ว จากนั้นให้เราลงไปที่ลิฟต์ชั้นล่างนะคะทุกคน แล้วก็กดด้านล่างนี้เลย จากนั้นก็จะเข้ามาในห้องนี้เนาะ ใครที่ยังไม่รู้ก็มาเลย จากนั้นก็ไปคอมพิวเตอร์เครื่องที่2 แล้วก็ไปด้านหลังนะคะทุกคน My God ชิบ ฮ่าฮ่า เป็นยังไงบ้างฝั่งนั้น เสียงดวงเอาไม่ได้นะทุกคน เราต้องใช้ เอาล่ะทุกคน บ้านหลังแรกก็จบไปแล้วเนาะ ก็จะมีสิ่งของใหม่ ของสะสมที่เราได้มาก็จะมีแค่นี้ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกนี้เองอะแต่ไม่ได้มีเยอะนะคะ วันนี้ก็หาอันนี้ไม่เจอเลย ก็อย่างอื่นมันมีเยอะมาก ก็มีพวกปลาเต็มไปหมด ทั้งหมดก็จะมีของมาใหม่นะคะ แล้วก็จะมีทั่วไปก็จะเป็นของมาใหม่เหมือนกัน แต่แค่เป็น VIP แล้วก็มีคนชอบเยอะประมาณนั้นนะ นี่ก็กดไม่ได้ เอาละค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอเอาของก่อน อันนี้นะ ก็ทุกคนให้เตรียมอันนี้มาเลย จากนั้นเราก็จะขับรถนะทุกคน รถคันนี้เลย ก็จะไปที่โบสถ์ค่ะทุกคน ไปที่โบสถ์นะคะ แล้วเราก็ให้เข้าไปหมุนตรงดอกไม้ แต่อย่าลืมนะว่าเราต้องใช้กล้องด้วยล่ะ ทุกคนเดี๋ยวขอใช้เวลาเตรียมของก่อนเนาะ ก็จะเอาของที่ชื่นชอบของพี่เลย เอาละค่ะทุกคนก็เตรียมของเป็นนี่เลยกล้องนี้กับ นี้นะคะ ก็จะเป็นที่เชือก ไปตรงนี้ก่อน นะทุกคน นี่นะคะก็จะมากด E ที่ดอกไม้เนาะ มันไม่ขึ้น E อ่ะทุกคนนี่ไงกด E แล้วอันนี้ไม่ใช่ที่ลับธรรมดานะคะทุกคน จากนั้นให้ทุกคนหันไปแล้วก็ไต่เชือกเลยก็ได้หรือไม่ก็ใช้เครื่องนี้ก็ได้นะ แต่พี่ก็เอามาเผื่อพี่ใช้นั่นเอง เอาละค่ะทุกคนจากนั้นให้เรามาด้านนี้นะคะ กด แล้วก็พอเราใส่กล้องแล้วเราจะเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นพอเราถอดกล้องก็จะไม่เห็นเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่เขาบอกว่าโทเปียก็จะมีมาใหม่ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดบอกที่ลับที่มีภูเขา ใช่ไหมส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะ โอ้ไม่ โอ้ my god ทุกคน โอ้ มันกดยังไงอะ ไม่ใช่เลยนะทุกคนเราก็จะไม่รู้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ก่อนก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะทุกคน ขอเก็บของกลับบ้านก่อนนะ ก็เอาเป็นค่ะเป็นยังไงบ้างคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมีบู Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ